เงาเหนือผาวิถีนินจาแห่งจิตใจ ในยุคสงครามเซนโกคุ นินจาหนุ่มนาม คาแงะผู้สูญเสียทุกสิ่งได้เดินทางสู่ วัดเทนเซน วัดศักดิ์สิทธิ์บนหน้าผาสูงชัน เพื่อค้นหาความสงบและความหมายของชีวิต ท่ามกลางอันตรายจากศัตรู และการทดสอบแห่งจิตใจคาเงะต้องเลือกระหว่างการแก้แค้นและการให้อภัย เพื่อพบกับความมั่นคงภายในที่แท้จริง บทที่1เพลิงไหม้และความสูญเสีย บทที่1เพลิงไหม้และความสูญเสีย เสียงกรีดร้องหวนดังก้องกังวานไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เงาสีแดงฉานของเพลิงไหม้ลามเลียทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้า หมู่บ้านที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับกลายเป็นนรกบนดิน คาแงในวัยเยาว์ยืนตัวสั่นเทาอยู่ท่ามกลางความโกลาหล ภาพที่เห็นตรงหน้าคือความสูญเสียที่มิอาจหวนคืน ผู้คนล้มตายราวใบไม้ร่วงโรย กลิ่นคาวเลือดขคุ้งไปทั่วอากาศ เขาพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะวิ่งฝ่าเปลวไปยังบ้านของตนเอง ความหวังเล็กๆน้อยๆ ว่าครอบครัวของเขายังปลอดภัยดี แต่เมื่อมาถึงภาพที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้หัวใจของคาแงแตกสลาย บ้านของเขากลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง เพลิงไหม้โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง ไร้ซึ่งร่องรอยของผู้รอดชีวิต เสียงเรียกชื่อพ่อแม่และน้องสาวดังก้องอยู่ในลำคอ แต่กลับไม่มีเสียงใดตอบกลับมาน้ำตาไหลอาบแก้ม ความเจ็บปวดราวกับมีใครเอามีดมากรีดแทงหัวใจเขาทรุดลงนั่งกับพื้น ซากปรักหักพังที่เคยเป็นบ้านอบอุ่น บัดนี้กลับกลายเป็นหลุมฝังศพของคนที่เขารัก ศัตรูที่บุกเข้ามาในหมู่บ้านคือกลุ่มนินจาลึกลับ พวกมันโหดเหี้ยมและไร้ปราณี สังหารทุกคนที่ขวางหน้า คาเงะเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตาตัวเอง นินจาเหล่านั้นสังหารพ่อเขาอย่างไร้ความปราณี แม่ของเขาพยายามปกป้องน้องสาว แต่สุดท้ายก็ไม่รอดพ้นจากเงื้อมือของความตาย ความทรงจำอันเลวร้ายเหล่านี้ ฝังลึกลงไปในจิตใจของคาเงะ กลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันจางหาย หลังจากเหตุการณ์นั้น คาเงะได้แต่ใช้ชีวิตอย่างคนไร้จุดหมาย เดินทางไปอย่างไร้จุดหมาย ปราศจากบ้าน ปราศจากครอบครัว ปราศจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีเขาได้แต่พร่ำภาวนาถามตัวเองว่าทำไมเรื่องร้ายๆเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับเขา ทำไมเขาถึงต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปจนกระทั่งวันหนึ่ง คาแงเดินทางมาถึงเทือกเขาสูงตระหง่าน ที่นั่นเขาได้พบกับวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พำนักของเจ้าอาวาสผู้มีเมตตา เจ้าอาวาสสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและความสิ้นหวังในจิตใจของคาแงะ จึงเชื้อเชิญให้เขาพักอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้คาแงะลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะรับความช่วยเหลือจากเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ คาแงะได้รับการฝึกฝนทั้งทางร่างกายและจิตใจ เขาเรียนรู้การควบคุมลมปราณการทำสมาธิ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เจ้าอาวาสสอนให้เขารู้จักการปล่อยวางความโกรธแค้นและความเศร้าโศก และให้หันมามองหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต คาแงะเริ่มเข้าใจว่าการแก้แค้นไม่ใช่หนทางแห่งความสุขที่ยั่งยืน แต่การให้อภัยและการเดินหน้าต่อไปต่างหากคือสิ่งที่สำคัญกว่าถึงกระนั้น ความทรงจำอันเลวร้ายในอดีตก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ คาเงะยังคงฝันร้ายถึงเพลิงไหม้และความสูญเสียอยู่เป็นประจำ เขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ให้ความโกรธแค้นและความปรารถนาที่จะแก้แค้นครอบงำจิตใจ บทที่2เส้นทางสู่เทนเซน บทที่2เส้นทางสู่เทนเซนคาเงะออกเดินทางสู่เทนเซนตั้งแต่เช้าตรู่ แสงแรกของวันทาบทาขุนเขาเบื้องหน้า ราวกับเป็นสัญญาณแห่งความหวังและความท้าทายที่รออยู่ เส้นทางเริ่มต้นด้วยทางเดินเล็กๆลัดเลาะไปตามเชิงเขาแต่ไม่นานนักก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆก้อนหินน้อยใหญ่กาดกลาดเกลื่อนขวางกั้นการเดินทางอยู่เป็นระยะคาเงะก้าวเดินอย่างระมัดระวัง สองตาจับจ้องอยู่กับพื้นดินเบื้องหน้า มือคว้าจับรากไม้และก้อนหินเพื่อส่งตัวเมื่อความสูงเพิ่มขึ้น อากาศก็เริ่มเย็นลงลมพัดแรงปะทะร่างกายคาแงะกระชับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้น เขาหยุดพักเป็นระยะ เพื่อสูดลมหายใจลึกๆและดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ น้ำเย็นสดชื่นช่วยให้ร่างกายคลายความเหนื่อยล้าได้บ้าง ไม่นานนักเส้นทางก็พาคาแงะมาถึงหน้าผาสูงชัน ผนังหินโขระตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ราวกับกำแพงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นคาแงะเงยหน้ามองหาเส้นทางที่จะปีนป่ายขึ้นไป เขาสังเกตเห็นรอยแยกเล็ก และก้อนหินที่ยื่นออกมาจากหน้าผา ซึ่งพอจะใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวได้คาแงะถอนหายใจลึกๆรวบรวมสมาธิเขาก้าวเข้าไปใกล้หน้าผาวางมือลงบนพื้นผิวหยาบกร้านค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดสองเท้าเหยียบย่ำบนก้อนหินเล็กๆที่ยื่นออกมา สองมือคว้าจับรอยแยกเพื่อดึงตัวเองขึ้นไปความเหนื่อยล้าเริ่มโถมเข้ามา แต่คาเงะกัดฟันอดทนเขาไม่ยอมแพ้เขารู้ว่าเทนเซนอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมระหว่างการปีนป่ายคาแงะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งหินที่ร่วงหล่นลงมาทั้งลมที่พัดกระโชกแรง แต่เขาก็สามารถเอาชนะมันได้ด้วยสติและความมุ่งมั่น เมื่อปีนขึ้นมาได้ระยะหนึ่งคาเงะก็ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บนหน้าผา ฝูงลิงแสมส่งเสียงร้องขู่คำราม พยายามขัดขวางการเดินทางของเขาคาเงะไม่ได้ตอบโต้ เขาเพียงแค่ใช้สายตาจ้องมองพวกมันอย่างแน่วแน่ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายพวกมันในที่สุด ฝูงลิงแสมก็ยอมมาหลีกทางให้คาเงะปีนป่ายต่อไป จนกระทั่งมาถึงชะง่อนผาแห่งหนึ่ง เขาทรุดตัวลงนั่งพัก หอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้ามองลงไปยังเบื้องล่าง เห็นทิวทัศน์ที่งดงามตระการตา ขุนเขาสีเขียวขจีทอดยาวสุดลูกหูลูกตา สายน้ำไหลรินลดเลี้ยวไปตามหุบเขา ขณะที่คาเงะกำลังพักผ่อนอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังแว่วมาจากทางด้านหลัง เขาหันกลับไปมองพบกับนักเดินทางลึกลับคนหนึ่ง นักเดินทางผู้นั้นสวมชุดคลุมสีดำ ใบหน้าถูกปกคลุมด้วยผ้าคลุม ทำให้มองไม่เห็นรูปร่างหน้าตา เจ้ากำลังเดินทางไปที่ใด นักเดินทางลึกเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม ข้ากำลังเดินทางไปเทนเซนคาเงตอบ เทนเซนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนเร้นจากสายตาผู้คนนักเดินทางลึกลับพึมพำ เส้นทางสู่เทนเซนนั้นเต็มไปด้วยความยากบาก เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ข้าได้ตัดสินใจแล้ว คาเงะตอบอย่างหนักแน่น ข้าจะไม่ยอมแพ้ นักเดินทางลึกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าถ้าเช่นนั้น ข้าขออวยพรให้เจ้าโชคดีว่า แล้วนักเดินทางผู้นั้นก็เดินจากไป ทิ้งให้คาเงนยืนอยู่บนชะง่อนผาเพียงลำพัง บทที่ 3 การทดสอบแห่งจิตใจ บทที่ 3 การทดสอบแห่งจิตใจ คาเงะเดินตามนักบวชเข้าไปในวัดเทนเซน แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมากระทบ หลังคาที่มุงด้วยกระเบื้องสีเข้มทำให้วัดดูสงบและศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเดินเข้าไปในลานวัดคาเงะก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา พลังงานที่สงบและเยือกเย็น แต่ก็แฝงไปด้วยความเข้มแข็ง เจ้าอาวาสแห่งวัดเทนเซน เป็นชายชราที่มีหน้าเปี่ยมด้วยเมตตา ดวงตาของท่านเปล่งประกายแห่งปัญญา เมื่อเห็นคาเงะท่านก็ยิ้มให้อย่างอบอุ่น ยินดีต้อนรับคาเงะ ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแตกแน่น ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้ามาบ้างแล้ว เรื่องราวของนินจาหนุ่ม ผู้มุ่งมั่นที่จะฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่ง คาเงะคำนับเจ้าอาวาสอย่างเคารพ ข้ามาที่นี่เพื่อขอคำแนะนำจากท่าน ขอให้ท่านช่วยชี้แนะแนวทางให้ข้าได้ฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เจ้าอาวาสพยักหน้า การฝึกฝนจิตใจนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความอดทนความเพียรพยายาม และความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แต่ข้าเชื่อว่าเจ้ามีคุณสมบัติเหล่านั้นอยู่แล้ว ท่านกล่าวก่อนอื่น เจ้าจะต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้ามีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ข้าจะให้เจ้าทำการทดสอบ3อย่าง หากเจ้าผ่านการทดสอบเหล่านั้นได้ข้าจึงจะเริ่มสอนวิถีนินจาแห่งจิตใจให้แก่เจ้า คาเงรับคำท้าอย่างไม่ลังเลข้าพร้อมที่จะทำการทดสอบทุกอย่าง การทดสอบแรกคือการฝึกสมาธิ เจ้าอาวาสพาคาเงไปยังห้องโถงที่เงียบสงบภายในห้องมีเพียงแท่นบูชาเล็กๆ และหมอนสำหรับนั่งสมาธิ เจ้าจะต้องนั่งสมาธิอยู่ที่นี่เป็นเวลา3 วัน 3 คืน โดยห้ามลุกจากที่นั่ง ห้ามพูดคุยกับใคร และห้ามคิดถึงเรื่องใดๆทั้งสิ้นนอกจากลมหายใจของเจ้า เจ้าอาวาสกล่าว คาเงนั่งลงบนหมอนและเริ่มกำหนดลมหายใจเข้าออกในช่วงแรก เขารู้สึกกระสับกระส่ายและฟุ้งซ่าน ความคิดต่างๆผุดขึ้นมาในหัวของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่คาเงพยายามที่จะควบคุมจิตใจและจดจ่ออยู่กับลมหายใจ เมื่อเวลาผ่านไปความคิดต่างๆเริ่มสงบลง จิตใจของคาเงเริ่มผ่อนคลาย เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในห้วงแห่งความสงบ เมื่อถึงวันที่สองคาเงเริ่มเห็นภาพนิมิตต่างๆ ภาพของอดีตภาพของอนาคต และภาพของโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แต่คาเงก็คนจดจ่ออยู่กับลมหายใจ และไม่ปล่อยให้ภาพเหล่านั้นรบกวนจิตใจของเขาในวันที่สามคาแงรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองได้หลอมรวมเข้ากับจักรวาลจิตใจของเขาสงบ และว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด ไม่รู้สึกถึงความกลัว และไม่รู้สึกถึงความกังวลใดๆทั้งสิ้น บทที่ 4 เงาแห่งอดีต บทที่ 4 เงาแห่งอดีตข้าสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เหงื่อเย็นเยียบไหลอาบกาย ภาพความทรงจำอันเลวร้ายหวนคืนมา ราวกับเงาที่ตามหลอกหลอนไม่ยอมจางหายไปเขาเห็นภาพการสังหารหมู่การทอยสหักหลัง และใบหน้าของผู้คนที่เขารักต้องจบชีวิตลงต่อหน้าต่อตาเสียงกรีดร้องดังสะท้อนก้องในหัว ราวกับเสียงกระซิบจากยมโลก เขาพยายามปัดเป่าภาพเหล่านั้นออกไป แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ภาพก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ความโกรธแค้นปะทุขึ้นนาย ราวกับไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นจุณคาเงะลุกขึ้นจากเตียง เดินออกไปยังลานฝึกซ้อมดาบ แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้เงาของทอดบนพื้นดินดูน่าหวาดหวั่นเขากำดาบแน่น แล้วเริ่มฟาดฟันอย่างบ้าคลั่งดาบแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความโกรธกอดความแค้นและความสิ้นหวัง เขาฟาดฟันซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับกำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นเหงื่อไหลอาบหน้า แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด การฝึกซ้อมดาบเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยให้เขาสงบสติอารมณ์ลงได้ชั่วขณะ ท่านยังไม่สามารถสลัดเงาดีทิ้งได้เลยสินะ เสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นจากด้านหลัง คาแงหยุดดาบหันกลับไปมอง เจ้าอาวาสยืนอยู่ตรงนั้น มองเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาความโกรธแค้นจะกัดกินท่าน หากท่านไม่รู้จักปล่อยวาง จงเผชิญหน้ากับความกลัวของท่านและท่านจะพบความสงบ คาแงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือข้าพยายามแล้ว แต่ข้าทำไม่ได้ความทรงจำเหล่านั้นมันฝังรากกลืนไป เจ้าอาวาสเดินเข้ามาใกล้วางมือบนบ่าของคาแงะ ความทรงจำอาจเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นจะสอนบทเรียนให้แก่เราจงเรียนรู้จากอดีตอย่าให้อดีตมาควบคุมปัจจุบันของท่าน คาแงนหลับตาลงพยายามทำสมาธิเขาพยายามดึงตัวเองออกจากห้วงแห่งความทรงจำอันเลวร้าย แต่ภาพเหล่านั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนอยู่เขาเห็นภาพใบหน้าของศัตรูผู้ที่สังหารครอบครัวและเพื่อนฝูงของเขาความโกรธแค้นกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งรุนแรงกว่าเดิมพวกมันต้องชดใช้คาแงคำรามออกมาเอาเขาเปิดตาขึ้นมา มองเจ้าอาวาสด้วยสายตาที่แข็งกร้าวข้าจะล้างแค้นให้พวกมันเจ้าอาวาสส่ายหน้า ความแค้นไม่ใช่หนทางแห่งความสงบการล้างแค้นจะนำมาซึ่งความทุกข์เท่านั้น แล้วข้าควรทำอย่างไร คาแงถามด้วยน้ำเสียงที่หมดหวังข้าไม่สามารถลืมสิ่งที่พวกมันทำได้จงให้อภัย เจ้าอาวาสตอบอย่างหนักแน่น การให้อภัยไม่ใช่การลืมแต่เป็นการปล่อยวางการปล่อยวางจะช่วยให้ท่านเป็นอิสระจากความเจ็บปวด คาแงเงียบไปนานเขาไม่รู้ว่าควรจะเชื่อคำพูดของเจ้าอาวาสหรือไม่ การให้อภัยดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญสำหรับเขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้ความโกรธแค้นกัดกินจิตใจของเขาไปตลอดชีวิตได้เขาเงยหน้าขึ้น มองไปยังดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า เขาคิดถึงคำพูดของเจ้าอาวาสคิดถึงความทรงจำอันเลวร้าย และคิดถึงอนาคตที่เขาวาดหวังไว้เขาตัดสินใจแล้วเขาจะพยายามให้อภัย แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดก็ตาม เขาจะเผชิญหน้ากับความกลัวของเขา และเขาจะก้าวข้ามเงาแห่งอดีตไปให้ได้ บทที่ 5 แสงสว่างแห่งปัญญา บทที่ 5 แสงสว่างแห่งปัญญา คาแงนนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเจ้าอาวาสในวัดเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขา ลมหนาวพัดโชยมาสัมผัสผิวกายแต่ภายในใจของเขากลับอบอุ่นด้วยความเมตตาของเจ้าอาวาส ชายชราผู้มีดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงบและปัญญาได้เริ่มถ่ายทอดปรัชญาเซนอันลึกซึ้งให้แก่คาเงต วิถีนินจามิได้มีเพียงการใช้กำลังและความรวดเร็วเท่านั้น เจ้าอาวาสกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น หากแต่เป็นการควบคุมจิตใจตนเองให้สงบนิ่งดุจทะเลสาบ การรู้จักตนเองอย่างถ่องแท้และการเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ คางรับฟังด้วยความตั้งใจ เขาซึมซับทุกสอนของเจ้าอาวาสราวกับฟองน้ำซับน้ำ เขาเริ่มตระหนักว่าการเป็นนินจาที่แท้จริงนั้นมิได้หมายถึงการเป็นนักฆ่าที่ไร้ความปราณี หากแต่เป็นการใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างสันติสุขให้แก่โลกวันเวลาผ่านไป คาเงะได้รับการฝึกฝนทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจอย่างเข้มงวด เจ้าอาวาสสอนให้เขานั่งสมาธิ ฝึกสติ และควบคุมลมหายใจ คาเงะคาเริ่มเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ เขาสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้น และเริ่มมองเห็นโลกโลกในมุมมองที่แตกออกต่างออกไป เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดชัง และความปรารถนาในอำนาจ เจ้าอาวาสกล่าว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงโซ่ตรวนที่ผูกมัดเจ้าไว้กับความทุกข์ จงแสวงหาความสงบภายในจิตใจ และใช้ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตคาเงะพยายามอย่างหนัก เพื่อทำความเข้าใจในคำสอนของเจ้าอาวาส เขาเริ่มตระหนักว่าการล้างแค้นมิได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง หากแต่เป็นการสร้างความทุกข์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น เขาเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ และค้นหาหนทางที่จะใช้ชีวิตของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด การฝึกฝนจิตใจมิได้เป็นเรื่องง่ายคาแงะต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ความสงสัยและความผิดหวังอยู่บ่อยครั้ง แต่ด้วยความช่วยเหลือของเจ้าอาวาส เขาจึงสามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ในขณะที่คาแงะกำลังฝึกสมาธิอยู่นั้น เขามักจะเห็นภาพของศัตรูที่เขาเคยเผชิญหน้าภาพของการสูญเสีย และภาพของความเจ็บปวด แต่เจ้าอาวาสได้สอนให้เขาเผชิญหน้ากับความทรงจำเหล่านั้นอย่างกล้าหาญ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางมันไปความทรงจำเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของเจ้า เจ้าอาวาสกล่าว จงอย่าพยายามที่จะลบมันออกไปหากแต่จงเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อก้าวไปข้างหน้า คาแงะเรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเองและผู้อื่น เขาเริ่มเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีเหตุผลในการกระทำของตนเอง และการถือโทษโกรธเคืองมิได้นำมา ซึ่งสิ่งใดที่ดีกว่า วันหนึ่งขณะที่คาแงะกำลังฝึกฝนการใช้ดาบอยู่นั้นๆ เขาได้ตระหนักว่าดาบมิได้เป็นเพียงอาวุธ หากแต่เครื่องมือที่สามารถใช้เพื่อปกป้องผู้อื่นได้ เขาตัดสินใจที่จะใช้ทักษะของตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า และต่อสู้เพื่อความยุติธรรม วิถีนินจาที่แท้จริงคือการปกป้องสิ่งที่สำคัญคาเงกล่าวกับตนเองมิใช่การทำลายล้าง เขาตัดสินใจจะละทิ้งความแค้นในอดีต และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะนินจาผู้ปรุงความยุติธรรม เขาออกจากวัดบนยอดเขาด้วยหัวใจที่เบิกบานและจิตใจที่เข้มแข็ง เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า และใช้ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของเขา บทที่ 6 การตัดสินใจ บทที่ 6 การตัดสินใจคาเงนยืนอยู่บนผาสูงเงาของเขาทับลงบนหมู่บ้านที่เคยรุ่งเรือง บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังความทรงจำวนคืนราวกับเข็มแหลมทิ่มแทงหัวใจภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเพื่อนพ้องที่จากไปเวียนอยู่ในความคิดเขามาที่นี่เพื่อแก้แค้น เพื่อล้างแค้นให้กับทุกคนที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับความทะเยอทะยานของศัตรู ลมเย็นเยือกพัดโชยมา คาแงะกระชับดาบในมือแน่นดวงตาคมกริบจ้องไปยังร่างที่ยืนอยู่เบื้องหน้าศัตรูของเขา ชายผู้ที่เคยเป็นร่วมสาบานแต่กลับหันหลังให้ความดีงามมุ่งสู่เส้นทางแห่งความมืดมิด รอยยิ้มเหยียดหยามปรากฏบนใบหน้าของศัตรูราวกับเยาะเย้ยความเจ็บปวดของคาแงะคาแงะในที่สุดเจ้าก็มา ศัตรูเอ่ยเสียงเย็นชาข้าคิดว่าเจ้าคงจะขี้ขลาดเกินกว่าจะมาเผชิญหน้ากับข้าเสียอีกคาแงะกำหมัดแน่น ความโกรธแล่นไปทั่วร่างเขาอยากจะพุ่งเข้าใส่ศัตรูฉีกร่างมันออกเป็นชิ้นๆแต่เขาก็รู้ดีว่าการกระทำเช่นนั้นไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเจ้าอาวาสเคยสอนเขาว่าการแก้แค้นไม่ใช่หนทางแห่งความสงบ มีเพียงการให้อภัยเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง ท่านเจ้าอาวาสเคยบอกว่าการแก้แค้นไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องคาเงะกล่าวเสียงหนักแน่น แต่ข้าไม่รู้ว่าจะให้อภัยคนที่ฆ่าพ่อแม่และเพื่อนพ้องของข้าได้อย่างไร ศัตรูหัวเราะเสียงดังความเมตตา ช่างหน้าขันสิ้นดีความเมตตาไม่เคยช่วยใครได้มีเพียงความแข็งเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งชัยชนะ คาเงสูดลมหายใจลึกเขามองไปยังซากปรักหักพังของหมู่บ้าน มองไปยังหลุมศพมากมายที่บรรจุร่างของผู้บริสุทธิ์น้ำตาเริ่มเอ่อคลอเบ้า แต่เขาก็รู้ว่าการปล่อยให้ความโกรธครอบงำนั้นไม่ใช่หนทางที่เขาต้องข้ามาที่นี่เพื่อยุดความขัดแย้ง คาแงะกล่าวข้าจะไม่แก้แค้น แต่ข้าจะนำเจ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าได้ทำศัตรูสยยิ้มความยุติธรรมช่างเป็นคำที่ไร้สาระเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้หรือ ข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้ามากนักข้าอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าเจ้าคาแงะตอบแต่ข้ามีสิ่งที่เจ้าไม่มี ข้ามีจิตใจที่แข็งแกร่งการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นศัตรูโจมตีด้วยพลังและความรุนแรง คาแงหลบหลีกและป้องกันอย่างสุดความสามารถ เขาใช้ทักษะนินจาที่ร่ำเรียนมาทั้งหมดเพื่อต่อกรกับศัตรู การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ยอมแพ้คาแงเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า พลังของเขาลดลงเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขานึกถึงคำสอนของเจ้าอาวาส นึกถึงความหวังของชาวบ้านที่เหลืออยู่ นึกถึงความฝันที่จะสร้างหมู่บ้านให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในขณะที่ศัตรูกำลังจะโจมตีคาเงะรวบรวมสติทั้งหมด เขาหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยวางความโกรธแค้นทั้งหมด เขาจินตนาการถึงภาพของเจ้าอาวาสที่กำลังยิ้มให้เขา จินตนาการถึงภาพของพ่อแม่ที่กำลังให้กำลังใจเขาเมื่อลืมตาขึ้น คาเงะก็พบว่าตัวเองอยู่ในสภาวะที่สงบและแน่วแน่เขาสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างชัดเจน เขาสามารถคาดเดาการโจมตีของศัตรูได้อย่างแม่นยำคาเงะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เขาใช้ทักษะนินจาขั้นสูงที่เขาไม่เคยใช้มาก่อน เขาโจมตีจุดอ่อนของศัตรูอย่างต่อเนื่อง ศัตรูเริ่มเสียการทรงตัวเริ่มอ่อนแรงลง ในที่สุดคาเงะก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ เขาล้มศัตรูกับพื้นและจ้องมองลงไปในดวงตาของมัน ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ในตอนนี้ คาเงะกล่าว แต่ข้าจะไม่ทำ ข้าจะนำเจ้าปรับโทษตามกฎหมาย ศัตรูหัวเราะเยาะ เจ้ามันโง่เขลาเจ้าไม่เข้าใจหรอกว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคืออะไรคาเงะส่ายหน้า ข้าเข้าใจดี ข้าเข้าใจว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำร้ายผู้อื่น แต่มาจากการช่วยเหลือผู้อื่น มาจากการให้อภัย คาเงะจับตัวศัตรูและพาตัวไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เขาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และส่งมอบตัวศัตรูให้พวกเขา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย คาเงะก็กลับไปยังหมู่บ้านของตนเอง เขาเริ่มวางแผนที่จะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ เขาต้องการที่จะสร้างหมู่บ้านที่เข้มแข็งและสงบสุข ที่ซึ่งทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข คาเงะรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าอีกยาวไกล แต่เขาก็ไม่ท้อแท้ เขามีความหวัง เขามีความศรัทธา และเขามีจิตใจที่แข็งแกร่ง เขารู้ว่าเขาจะสามารถสร้างหมู่บ้านให้กลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้ง คาเงะยืนอยู่บนผาสูง มองไปยังหมู่บ้านที่กำลังจะสร้างขึ้นใหม่ แสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ราวกับเป็นพระจากสวรรค์ คาเงะยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เขารู้ว่าเขาได้ตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว